สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ของยี่ห้อ Dynavin เป็นจอที่เสถียรที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ นี่ครับฟังก์ชันของมันแบ่งจอเล่นได้ เห็นไหมครับ และภาพจะคมชัดทุกมุมมองเลย เป็นจอ ไอ พี เอส จอกระจกแท้ครับ นี่เลยครับ มุมล่างก็ชัดนะครับ นี่ครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่นเลย เห็นไหมครับ อยากให้ YouTube ใหญ่กว่า เสียงดีมากครับ
Yeah, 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 boom, yeah. Yeah, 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 boom, yeah, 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 yeah.
หรือถ้าแบบไม่อยากได้แล้วก็ปิดทิ้งได้เลยครับ นี่เลยครับ
Boom, boom,
เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันอย่างอื่นกันนะครับ
yeah.
เห็นไหมครับ การนำทางเป็น GoogleMap อันนี้เลย บลูทูธ วิทยุ เพลงจาก ยู เอส บี นะครับ รองรับ ยู เอส บี หมดเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ นี่ครับ ยู เอส บี
천진 내게 미안하지만 I'm not sorry.
เสียงดีครับ
Bitch, 나는 solo.
หรือว่าจะเป็นวิดีโอ ก็รองรับหมดเลยครับ
Love story.
เห็นไหมครับ
어떤 설렘도 어떤
นี่เลยครับ เป็น
Girl, now I'm used to being a girl. Girl, now I'm used to being a girl.
ภาพคม ชัดครับ
Sitting on my feelings and sitting on my throne. I ain't got no time for the troubles in your eyes. This time I'm only looking at me, myself, and I. Going solo. I'm a
นี่เลยครับ แล้วก็จะมีระบบปรับเสียง ปรับได้กระหน่ำเลย เต็มที่เลยครับ หรือว่าจะปรับตามที่เขา ตั้งค่าไว้ก็ได้ เห็นไหมครับ โอเคครับ Play Store ก็มีสามารถโหลดแอปกันได้เลย อยากได้แอปไหนโหลดแอปอะไรได้เลยครับ อยากโหลดก็ตั้งกดติดตั้งง่ายๆเลยครับ นี่ แล้วก็ตอนใช้งานนะครับ จะต้องต่อ Wi-Fi ก่อนด้วย เห็นไหมครับ นี่จิ้มค้างไปเลยครับ เชื่อมต่อแล้ว ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ จอ Android ตรงรุ่นของยี่ห้อ Dynavin นะครับผม